นี่คือร้านข้าวอบหม้อดินที่กำลังฮิตที่สุดในไทยตอนนี้ แต่ว่าคลิปนี้เฟรมพาไปกินต้นฉบับที่เกาหลีค่ะ นั่นก็คือร้าน solsot ที่ย่านซองซู แต่ที่จริงแล้วเขามีเป็น สิบ สาขาเลยค่ะ มาถึงหน้าร้านเนี่ยก็ต้องกดบัตรคิวก่อนเพราะคิวค่อนข้างเยอะ ภายในร้านนะคะ ตกแต่งสไตล์ homey จริง ๆ แล้วออกแนวเดียวกับที่เซ็นทรัลเวิลด์เลย จุดเด่นของร้านนี้ก็คือหม้อดินที่สั่งทำพิเศษ และข้าวที่เขาหุงแบบพอดิบพอดีที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาก็นำเข้าจากเกาหลีเหมือนกันค่ะ เมนูที่เฟรมสั่งมาลองนะคะ ก็คือข้าวอบหม้อดินสเต็กเนื้อแล้วก็ข้าวอบหม้อดินปลาไหลอูนางินั่นเอง แต่ละเมนูเขาก็จะมีเครื่องเคียงแบบเกาหลีให้ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ และความพีคอยู่ที่ตอนจบ เมื่อเราทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เทน้ำซุปที่เขาให้มาลงไปในหม้อดิน ก็จะได้ feel แบบซดน้ำซุปในตอนจบด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมาถึงร้านแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยไม่รู้จะทำยังไงทำไม่เป็นไม่ต้องห่วงค่ะ เขามีป้ายบอกแล้วก็มีพนักงานสอนด้วยบอกเลยว่าถ้าใครยังไม่ได้บินไปที่เกาหลีนะคะ ตอนนี้ร้านมาเปิดแล้วที่ชั้น หก Central World แต่ถ้าใครอยากจะตามเฟรมมาในคลิปนี้นะคะ แจ้งพิกัดไว้เลยที่ย่านซองซู search เอาง่ายนิดเดียวค่ะ แนะนำให้มาจองคิวไว้ก่อนนะ ยิ่งมื้อเที่ยงคนยิ่งเยอะค่ะ